กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอน ตอนนี้กำลังเมื่อแต่นากับลูกสาวสองคนพี่น้องสามคน ทางแม่นะ
สบายดีป่ะลุง
มืดแล้วปาลุงเอ้ย มืดแล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปาลุง เพราะว่าตอนนี้ก็อยากมืดอยาก บ่อยากเห็นหงเลยเนาะ ย่างลูกย่าง มาแต่หน้ากับมาแต่เว้นเติบได้ปลาลุงเพื่อย่างหอด หน้าเฮากับไกล ประมาณสองหลักผมจัก
สบายดีป่ะลุง
ป้าปลาลุงจะสิไปนอนเอาตาลูก
พายกระตุกป่ะลุง
ไปย่างลูกย่าง ย่าง งมมืดงมค่ำ ค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ไม่ได้อยู่ได้นอน ผ่าน อายออกออกอีกเลย จากสีเอ็ดแนวเลย ยาเราบ่อยากกินแล้วแขะยา ค่ำแล้วได้ปลาลุงแม่นบอกค่ำได้แม่น้องแก้มบุ๋มหัก ปรับแสงขึ้นจะสุด ไปไปลูกไป เสียงแมงม่วงห้องอึกกระทึกปลาลุงเลย ย่างเลย
เสียงรถอีกพอเนาะ
เสียงรถพายกระยาขำมืดแบบย่างลูก โอ้ยถอยหน้าถอยหลังแต่ได้ผู้ย่างกะ
ทำมึงเครียดเลยแบบอย่างเป็นยอดเลือดเหมือนกัน
อืม
มึงเครียดแล้วก็ใกล้
แก้มบุ๋มมาซ้ำบ้านป่า ไปหาบ้านนาบ่อพี่น้อง หมองสุเพิ่นไปโรงเรียน แก้มบุ๋มมาซ้ำกันเลยแม่เอ้ยว่าซาน
ใกล้ไปลูกเอ้ย
อย่าง แต่ละมื้อเนาะเช้าแลงเช้าแลงปะลุง บ่เห็นหงเห็นเฮืองก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปะลุงเอ้ย พากันงมมืดงมค่ำกับลูกแต่ละมื้อ
สงสาร
อืม
มันน้ำสูงน้ำพ้น
อืมก็เรางามงาม
พ่อ แล้วก็ พอที่แล้วนะแม่
แนมไปเห็นแต่ ตรงไห้ตรงหน้ากำลังดำใหม่ปะลุง ลุงว่านพายจะนอนกึ่งดึงอยู่นะ ปีด นอนเบิดมือแท้ นอนเบิดมือวะ
อาทิตย์กว่า
อืม
เมื่อยแล้วโอ้ย
ค่ำแล้วคืนคืนคืนค่ำแล้ว ไทยไห้ไทยหน้ากับเมื่อยแล้วคือโลด เอาไว้ให้แล้วมื้ออื่นจังสิออกมาอีก ป้าแล้ว มาเขาสิครบมาเล่นมานำปลาลุงเลย
มามามา
ย่างลูกหละย่าง
มาเนาะ มาก็มาเอาเยอะ
บ่แม่นมาเฮามาเขาเล่นนำ มาเขายังว่ามาเฮาอยู่ <laughs> ตอนนี้กำลังหอดแจวัดที่เก่าที่เดิมป้าลุง กำลังหอดแจวัดที่เก่าที่เดิมเนาะ มืดจนสลัวสเลียเด้อป้าลุงเลย ตะเวนจนส่องหาบ่เห็นแล้ว เพราะว่ามันค่ำแฮง เฮาพากันมาแต่เว้นตรงนู้นมาเมาหอดเฮือน จนงมมืดมาป้าลุงเอ้ย รถจักรห่างคันเดียวป้าลุงพอน้องแกบุมขี่ไปแล้วก็แล้ว ย่างลูกละย่าง เฮาก็ย่างแบบนี้แหละแต่ละมื้อ พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดเฮือนแล้วพี่น้องเลย หากันย่างมาหอดปลาลุงเป็นอันอื่นเนาะ มาหอดแล้วก็ใต้พื้นใต้ไผ่ เสื้อผ้าก็ยังบ่ได้แก้ข้าวก็ยังบ่ได้นึ่งปลาลุงจ๋า งมเมิดงมค่ำ ค่ำรีโลนี่น่ะ สำบายแต่ผู้สิแล้วเนาะ
แหงปลูกแหงเพียงเท่าคือที่แล้ว
ปลูกบ่ ขอบใจหลายๆเด้อ เพิ่นเอาหมักพริกมาให้แม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง อืม เป็นอันใดเดียวนี่นะ
เป็นอะไรกัน
อยู่ดีไม่แห้งหันแห้งตึงตัง
ห้อยบางเถื่อก็ลุกมากก็ล้มก็มี
ใครแต่ว่าหลายคนนะปอมเนาะ
อืมกันบ่หลายใช่ไหมแล้ว
หลายคนสอยกันปึบปับปึบปับเจ้านั่นสำบายแล้ว
อืม สบายก็คือบ่สบายเมื่อกี้ห้อง ลูกเขาก็พ่อแห้งเขามันนั่นแหละ
อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อป้าลุงไอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปสบายดี กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนบ่ว่าอยู่ ไทยอยู่ลาวต่างประเทศกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อป้าลุง อันนี้คือ น้ำมันพืชบ่มีป้าลุงนางแก้มบุ๋มเพิ่นขัวไข่ แล้วก็ตำบักหุ่งบ่มีผักเทียมอีกแล้ว มากินนำกันเด้อจ้า
สบายดีป่ะลุง มากินข้าวกับน้องกิกี้เด้
เปกะยำโยยำย่างอยู่ตื่นสามารถก่อยต้องนอนเปซะก่อน
อ
จงเหยียดแอวซะก่อนป้าลุงเลย <laughs> แต่ละคน กินกับไข่เช้านี่ก็ไข่แล้วก็ปลาแดกเนาะคือเห็นนั่นแหละป้าลุงเอ้ย
กินข้าวนำกันเด้อป่ะลุง
มื้ออื่นจังว่าแม่สิแกงหน่อไม้ไปจัก เนาะ เอาลงไปแกงอยู่ไร่นาพุ่นโลด บ่มีเวลาป้าลุงเอ้ยเฮาสิเฮ็ดแบบนั้นแหละ สิแกงอยู่ไร่นาโลดให้ลูกกิกิหาผักขะแยง
แง่งบ่อึดแล้ว
อืม หน้าไร่นั่นก็จักสิจักมื้อแหละปัดหลุมลงไปอีกก็ยังบ่แล้วป้าลุงเอ้ย อืม กินกับไข่กับตำบักหุ่งคือเก่าป้าลุง
อืม
แซ่บอยู่ลอย
สุดยอด
อืมมีแต่สุดยอดเรื่อยแหละซุมโตนะ ว่ากินทั้งแม่นะ
สบายดีป่ะลุงกินข้าวกับน้องแก้มบุ๋มเด้อแซ่บเลยนะ
กินลูกกิน นางอันนี้ก็ติดหัวอยู่พี่น้องเอ้ยพอ หูดังแล้วศพแล้วจนสิติดดังเราเฮ็ด <laughs> กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อป้าลุงเด้อแนวกินเฮากันแนวนี้แหละเนาะย่างเข้ามาแต่นาหากะฮอดป้าลุงแล้วก็อาบน้ำพากันอาบน้ำแล้วก็ ตำบักหุ่งสู่ลูกกิน ช่วงนี้บ่มีเวลาเวลาสิไปหาหยังดอกป้าลุงคันสมมุติว่าเฮ็ดออกก็โอ้ยยังคาดำไร่ดำนาเนาะ หากได้ยินเขาเจ้าว่าว่าเฮ็ดออกอยู่ได้นี่ เถียงนาตัวเฮากายไปนะเขาเจ้าว่าเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกออก มีเวลาก็สิมีเวลาไปเยื้องเอานี่แหละป้าลุงไอ้คันมันออกอะลีโลก็เฮ็ดละโงก เยื้องเฮ็ดละโงกเฮาเคยไปเยื้องหลายเทื่อแล้ว กินลูกกิน พาลูกกินข้าวแต่ละมื้อพี่น้องกับไข่ ยุงเด้อ ตีงในลูกยุงลาย
อืมฮะ
กินลูกกิน แกมมุมนี่เป็นอะไรแซ่บอยู่ ลาเพชรบ่
นี่พอดี
มักพริกสามหน่วยเด้อแม่ตำนะ
อืมพอดีแล้วมาคุยกับพี่กันหนึ่ง
หาก แบบอันอันนี้เอานั่นมันบ่อยากแซ่บแม่วะ เนาะ
ขาน้ำตาล เห็นบ่
เอาให้น้องกินน้ำในไข่นะ ไข่หน่วยหนึ่งปั้นกันกินปะลุง อืม
เอากิน เอาเอาบ่มีเนื้อสัตว์
กินน้ำกันลูกยอมกิน
จัง อืม
อิ่มอยู่ดอกไข่หน่อยหนึ่งก็ได้ โอ้ยยุงปึบปับปึบปับอยู่ปลาลุงเว้ย ปลาลุงแขนแม่น้องแก้มบุ๋ม สมมติว่าเปียกมองได้ อันนี้นะเบื้องเฮาดำหน้าปลาลุงเว้ย เบื้องเฮาดำหน้านี่ก็เปื่อยเป็นตุ่ม
ให้ปวดที่ไหม
เปียกฮอดขันได้ก็แม่นเป็นตุ่มฮอดขันนั่นปลาลุงเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใด โอ้เป็นตุ่มปืนพี่ขึ้นมาฮอดพี่แขนศอกแขนศอกพี่ มีแต่ตุ่มบางใหญ่
มัน
คล้ายๆแบบแพ้แพ้น้ำปลาลุง แล้วก็ล้างตีนบาดนี่ โอ้ยอยากอายเล็บดิโผล้างตีนกับเปื่อย เบื้องนี้ก็ เบื้องนี้ก็เป็นคือกัน ให้เบิ่งเบื้องเดียวนั่นแหละปะลุง มุนมัดขยิกขยี้เด้อเป็นแบบนี้นะ เสียงหมา
แซ่บไปลูก
กินลูกกิน
อืม
แม่ก็สิกินคือกันบ่